บ้างเอ่ย อ่า ปู ปูสดๆนะคะ ปูสดๆนะคะทุกคน นี่ มีปูสดๆนะคะ มีหอยแมลงภู่หอยนางรม ไข่อะไรไม่รู้นี่ ไข่ มาชมนะคะ มาชมด้วยกันนะคะทุกคน บรรยากาศแบบนี้นะคะ ราคาไม่แพง ซื้อกันหนึ่งร้อย อะไรนี่
ของตัวไง
แจงรอน อ่ะ น้ำจิ้มแซ่บๆเด้อ นี่ น้ำจิ้มแซ่บๆ หอยแมลงภู่ หอยแมลงภู่นะคะ มีทั้งสด มีทั้งปลากระพงตัวสวยๆนะคะ นี่ ปลากระพง มีอาหารทะเลเยอะเลยทุกคน ตัวใหญ่ๆสวยๆงามๆเด้อ กุ้งก็ตัวใหญ่ๆไม่แพงด้วย ดีทุกคนสวัสดีสวัสดี
แมงลมพี่ร้อยหนึ่งเอาแปดสิบบาทเลยค่ะ พี่ร้อยหนึ่งแปดสิบบาทพร้อมเครื่องให้เลย
อ่า
เต็มโลสองห้าพี่
โอ้น่าทานมากเลย
เต็มโลสองร้อยห้าสิบ
ขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณทุกคน
นี่ขายไม่แพงพร้อมเครื่องให้เลยร้อยหนึ่งเอาแปดสิบบาทนี่เอาไปร้อยสาม
หอมเครื่องด้วยนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ปูสดสด ปูนึ่ง ปูนึ่ง
ดารานะจ๊ะพร้อมเครื่องให้เลย
ปูนึ่งนี่ เห็นแล้วก็อยากกิน เห็นแล้วอยากกินนะคะทุกคน ปลาหมึกนะคะ ไม่แพง ราคาไม่แพง คนเยอะ คนเยอะมาก ดูสิ อาหารทะเลสดๆนะคะ อาหารทะเลสดๆ เห็นไหม หมึกกระตอย นี่
กล่องเท่าไหร่คะ
อันนี้ทุเรียนทอด มีทุเรียนทอดด้วยนะคะ ดูคน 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 ดูคนเยอะ คน